เพราะเมื่อวานในท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ
ครับ
ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขามีวาระในเรื่องของการปรับปรุงพิจารณาเรื่องของแผนการคลังระยะปานกลางนะครับภายหลังจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับเพื่อรองรับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet แล้วก็มีการหารือแผนการคลังระยะปานกลางการทบทวนรายละเอียดเรื่องของงบรายจ่ายปีนี้นะครับจนถึงปี เจ็ดหนึ่ง นะครับก็มีกรอบวงเงินรายได้วงเงินรายจ่ายในแต่ละปีงบประมาณการขาดดุลงบประมาณกรอบวงเงินกู้สูงสุดแล้วก็ตัวเลขหนี้สาธารณะคงค้างต่อ จี ดี พี ด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานในภายหลังจากที่มีการประชุมก็มีการเห็นชอบในเรื่องของแผนการปรับปรุงแผนคลังระยะปานกลางแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะนำเสนอนะครับวันนี้นะครับเข้าที่ประชุมครม.ให้เห็นชอบต่อไปด้วยนะครับก็ที่ประชุมเขาเห็นตรงกันนะครับว่าก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะว่าจะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นก็มีความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจให้เติบโตกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวเลข
อืม
จี ดี พี เราก็ค่อนข้างต่ำนะครับก็ถ้าเทียบได้ก็ต่ำกว่าต่ำที่สุดในในอาเซียน
อืม อาเซียน
ใช่นะครับก็อยากจะให้โตต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็สำคัญนะเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังนะครับก็ยังต้องทำอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะต้องเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญเรื่องของการใช้จ่ายการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้การบริหารหนี้สาธารณะก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับรองรับความเสี่ยงในเรื่องของการคลังของประเทศด้วยนะครับ
ใช่นะครับ